เอาละครับเรากลับมาที่บริเวณ plenary session นะครับ ขณะนี้นะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพณท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังเดินเข้ามาสู่บริเวณงานนะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮาจีฮัสนัล
Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, arrival of heads of state.
โบลเคียมุอิสดีนวาดูลาแห่งบรูไนนะครับ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิจิพณท่านราตูอิเปนีไนลาติกัว นะครับ มี พณท่านนายมิเคล ซาคาชวิลีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐจอร์เจีย พณท่านนางเชคฮาซีนานายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศ พณท่านนายชุงฮองวอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐเกาหลี พณท่านนายทองสิงห์ธรรมาวงศ์นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พณท่านโทเกทูฟูคิยาทาลากิ นายกรัฐมนตรีประเทศนิเว พณท่านโมวานาคาคาซัสคาโทไคคาโลซิล นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐวานูอาตู พณท่าน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจากประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้นะครับ
ค่ะเรากำลังเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ
นอกเหนือจากระดับผู้นำประเทศแล้วนะครับ ก็มี บุคลากรและมีระดับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำและทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อมนะครับ มาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะอย่างเช่นท่านคุณวุกเจอร์มิกส์นะคะจากทางด้านขององค์การสหประชาชาติครั้งที่ 67 นะคะท่านเป็นประธานสมัชชานะคะคุณโยชิโร่โมรินะคะประธานเอเชียแปซิฟิกฟอรัมนะคะคุณนูลีนเฮเซอร์นะคะรองเลขาธิการสหประชาชาติและเลขาธิการ ESCAP ค่ะรวมถึงคุณทาเคฮิโกะนากาโอะนะคะ ประธานจากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ ADB ค่ะ
สำหรับกำหนดการ ในช่วง plenary session ในช่วงเช้านี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่ง จะเป็นการขึ้นกล่าว ต้อนรับและกล่าวสุนทรพจน์ของดร.ปลอดประสบสุรสวดี รองนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการนำเสนอวิดีทัศน์เรื่องสถานการณ์น้ำ ในภูมิภาค โดย Asia Pacific Water Forum นะครับ จากนั้นประธานของ Asia Pacific Water Forum นั้นจะขึ้นกล่าวต้อนรับ ตามด้วยปาฐกถาพิเศษ ของบรรดาผู้นำประเทศนะครับ หลังจากที่ดร.ปลอดประสบสุรสวดี ได้กล่าวนำและสรุปผลการประชุมทางวิชาการแล้วนะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพณท่านนายกรัฐมนตรีจะกล่าวสุนทรพจน์และปาฐกถาพิเศษเรื่องภัยพิบัติและการรับมือ การดำเนินงานและพันธกิจของประเทศไทยต่อการจัดการน้ำและอุทกภัยเพื่ออนาคตครับ
ค่ะซึ่งการประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์สำคัญค่ะต้องการนำเสนอโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะคะรวมถึงการส่งเสริมการเจรจาระหว่างผู้นำประเทศค่ะเพื่อการกำหนดนโยบายด้านน้ำและพันธะผูกพันนะคะรวมถึงส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงด้านน้ำและความท้าทายจากภัยพิบัติด้าน
Your Majesty, Excellencies,
น้ำ
distinguished guests,
ใน ภูมิภาคนะคะที่สำคัญค่ะเป็นเวทีให้ผู้นำ
ladies and gentlemen, good morning
ประเทศและผู้มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วน
and welcome to the second Asia-Pacific Water Summit Leaders Forum.
เสียจากส่วน ต่างๆร่วมกันหารือค่ะ
My name is Alisa Kongthon, and it is my great honor to be your Master of Ceremonies for the second Asia-Pacific Water Summit Leaders Forum. And here is Dr. Chalerm Pol Saiprasert, who will be co-hosting the event with me today. Dr. Chalerm Pol.
Thank you very much, Dr. Alisa. It is my great honor to be here. And now, without further delay, ladies and gentlemen, it is an auspicious moment to begin our Leaders Forum by inviting Your Excellency, Dr. Plodprasop Suraswadi, Deputy Prime Minister and Chairman of the National Organizing Committee for the second Asia-Pacific Water Summit, to make the introductory remarks and present a summary of technical workshops and focus area sessions. Please welcome Your Excellency, Dr. Plodprasop.
Your Majesty,
กราบบังคมทูลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
Your Excellency President
พณ ท่านประธานาธิบดีและพณท่านนายกรัฐมนตรี
and Prime Minister, Excellencies,
พณท่าน ท่านผู้แทนผู้ทรงเกียรติ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ในฐานะที่เป็นประธานของฝ่ายอำนวยการจัดงานของการประชุมผู้นำด้านน้ำเอเชียแปซิฟิก เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง และการเผชิญภัยพิบัติทางด้านน้ำ
I would like to take this opportunity
ผมขอ
to express my very sincere
แสดงความขอบพระคุณท่าน
gratitude
ประธานาธิบดี จากทุกประเทศ ที่ได้เข้ามาร่วมประชุม Summit ในวันนี้ การประชุม Technical Workshop หรือทางด้านวิชาการแล้วก็ Technical Section จะมีการจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 ถึงวันที่
Share with you the outcome of those meetings
18 และ ผมต้องการที่จะแบ่งปัน
for your deliberation today.
ผลลัพธ์ของการประชุมสำหรับทุกท่านในวันนี้
This Place, Chiang Mai,
ใน
was chosen as the venue for this meeting
เชียงใหม่นี้ถูกเลือกเป็น ที่ที่จะจัดตั้ง
because it is located on the largest
การประชุมเพราะว่ามีที่ตั้งอยู่ในป่าต้นน้ำที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของในประเทศไทยนะคะ
watershed area in Thailand, which gives birth
ซึ่ง ก่อเกิดแม่น้ำปิง
to the Ping River, the most important tributary of the Great Chao Phraya River,
ซึ่งเป็น เส้น แม่น้ำสายหลักของประเทศไทย
which providing the lifeline of Thailand's
ที่นำไปสู่ แม่น้ำเจ้าพระยาและเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงประเทศไทย
livelihood, society, cultural,
ทางด้านชีวิตความเป็นอยู่สังคมและเศรษฐกิจ
and economy. The first part of the summit was the technical workshop
การประชุม
and the exhibition,
ครั้งช่วงแรกจะเป็นการประชุม เชิงวิชาการ
which held from the 14th to 18 May,
และก็การ แสดงนิทรรศการ ซึ่ง
dealing with
แสดงให้เห็นถึง
Thailand's water resources management
วิธีการ บริหารจัดการน้ำ
by public and private sector,
ของประเทศไทยโดยภาคราชการและภาคเอกชน
as well as scientific means and
รวมทั้งเครื่อง มือทางวิทยาศาสตร์และโมเดลทางคณิตศาสตร์
mechanical model used in such conduct were showcased. The second part
ซึ่งใช้ในการ บริหารจัดการดังกล่าว
of the summit was the technical session
ในช่วงที่ 2 เรียกว่าเป็น
held from the 16 to 18,
technical session หรือซึ่งจัดในช่วง 16-18 พฤษภาคม
provide a forum for experts to discuss ways and means
เป็น การประชุมของผู้ที่เชี่ยวชาญให้
to achieve
มาได้หารือและถกเถียงกันเพื่อให้ได้มาเพื่อการบริหารจัดการน้ำ
sustainable water resource management. The third part of the summit yesterday
ที่ถาวร ส่วนช่วงที่ 3 เมื่อวานนี้
emphasized seven focus areas,
เน้น focus area อยู่ทั้งหมด
namely
7 สถาน
economic, food and water security,
ที่คือเรื่องของความมั่นคงด้านเศรษฐกิจ
urban water security,
อาหารและน้ำ ความมั่นคงด้านน้ำเพื่อชุมชนเมือง
environmental
ความมั่นคงด้านน้ำเพื่อสิ่งแวดล้อม
water security,
ความมั่นคง
household water security,
ด้านน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภคในครัวเรือน
water risk and resilience,
ความเสี่ยงจากภัยพิบัติด้านน้ำและการรับมือ
integrate water resources management process
และการ จัดการน้ำเชิงบูรณาการเพื่อโลกแห่งความ
for a water secure world
มั่นคงด้านน้ำ
and water-related disaster prevention.
รวมทั้งความท้าทายจากภัยพิบัติด้านน้ำในช่วงท้ายที่มีการประชุมนั้น
During the focus area session, participants
ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยได้
collaboratively translate
ร่วมมือกันเพื่อที่จะ
and agree solutions
แปลงหรือ หาผลลัพธ์
within broader context of the World
ในภาพรวม
Water
ของ World Water Forum
Forum into the plan of action
เพื่อสร้างมาเป็นแผน
for the region, the Asia and the Pacific.
ปฏิบัติการ ของภาคเอเชียแปซิฟิก
As flood pose challenges to people of the region,
เพราะว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นสิ่งท้าทาย มากสำหรับประเทศ
which is the most disaster-prone region in the world.
ที่อยู่ ในเอเชียแปซิฟิกแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นมีภัยพิบัติได้มาก
The final today,
ในช่วงสุดท้ายคือการ
the most important part of the summit
ประชุมในวันนี้เนี่ยมีความสำคัญที่สุด
is the Leadership Forum, which
เป็นการประชุม
speeches
ระดับผู้นำ
and statement of head of state and government,
เป็น มีการ กล่าวถ้อยแถลงและ
as well as head of the delegation,
สุนทรพจน์และปาฐกถาของผู้นำ
will feature leadership and commitment to water resources management,
ประเทศ ซึ่งจะได้พูดถึงเรื่องของภาวะผู้นำและ พันธะผูกพัน
covering water security,
ของการ บริหารจัดการน้ำ
our future livelihood, as well as how to face water-related disasters
สำหรับความมั่นคงทางน้ำ และในการที่จะรับมือ
resulting from severe storms, which continue to intensify
กับ การ อุทกภัย
due to climate
จากพายุซึ่งมีแนวโน้มจะรุนแรงมากขึ้น
change.
ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภาวะอากาศ
I hope that this summit will lead
ผมหวังว่า
to the adoption of the Chiang Mai Declaration,
การประชุมใน ครั้งนี้จะนำไปสู่การตอบรับและ
which
ประกาศใช้
is the key to Two-pronged
ปฏิญญาเชียงใหม่
approach.
ซึ่งเน้นแนวทาง 2แนวทาง
Firstly, this key
สิ่งแรกก็คือเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้เปิดประตู
will unlock the door for the successful utmost planning of a good and better
ในการความสำเร็จใน การวางแผนการ บริหารจัดการน้ำ
water resources management.
ที่ดี และในขณะเดียวกัน
And secondly, the key,
ก็ จะเป็นกุญแจที่ใช้ปิด
the same key,
ประตู
will lock the door
ป้องกัน
for any water
มิให้เกิดความล้มเหลว
scarcity, drought,
การขาดน้ำ
and catastrophe flood.
ภัยแล้งหรือการ น้ำท่วมในระดับ
On this auspicious occasion,
ภัย พิบัติอีกครั้งหนึ่ง
I have the honor to invite Her Excellency Madame Yingluck Shinawatra, the Prime Minister
ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมใคร่ขอเรียนเชิญพระ
of the Kingdom of Thailand,
ท่านนายกรัฐมนตรี
to deliver the opening remark and the keynote address.
แห่งราชอาณาจักรไทย ท่านนางสาว ยิ่ง ลักษณ์ชินวัตรซึ่งเพื่อจะ
The Prime Minister remark and address will be followed by statement
กล่าวสุนทรพจน์และปาฐกถา พิเศษ หลังจากนี้ก็จะเป็นถ้อยแถลง
by the head of state and government, as well as the keynote address
ของ ท่านผู้นำรัฐและรัฐบาล รวมทั้งสุนทรพจน์และปาฐกถาจากป
by the President of the 67th session of the UN General Assembly, the President of the Asia-Pacific Water Forum,
ระธานของ การประชุมสมัชชา ใหญ่ แห่งสหประชาชาติครั้งที่
the Under-Secretary General of the UN and Deputy Secretary of the ESCAP,
67 ของสหประชาชาติ มีท่านรอง ประธานของรองเลขานุการของ
and the President of the ASEAN Development Bank, respectively.
สหประชาชาติ และ ของ ESCAP แล้วก็
So thank you very much, sir.
ประธานของ Asia Development ขอบคุณครับ
Your Majesty, Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, please allow me to speak in Thai.
กราบบังคมทูลใต้ฝ่า ละอองธุลีพระบาท พณท่านประธานาธิบดีและพระท่านนายกรัฐมนตรี
สมเด็จพระราชาธิบดี ท่านประธานาธิบดี
Your Majesty.
นายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านผู้แทนประเทศต่างๆ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทย ตลอดจนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ประชาชนชาวไทยทุกคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม Asia Pacific Water Summit ครั้งที่2 ในวันนี้ และสำหรับดิฉันเอง รู้สึกภาคภูมิใจและซึ้งใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดของดิฉัน และได้มีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านด้วยความจริงใจ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติดิฉันและประชาชนชาวเชียงใหม่ในครั้งนี้ค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ น้ำคือชีวิต เพราะมนุษย์ทุกคนตระหนักเสมอว่าเมื่อขาดน้ำย่อมหมายถึงขาดชีวิต แต่ในทางตรงข้าม พลังของน้ำที่ไหลหลาก หรือท่วมท้นเกินความจำเป็น ก็อาจจะมีอำนาจในการทำลายล้าง และสามารถที่จะฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ ไม่แพ้ภาวะแห่งความแห้งแล้งและขาดแคลนค่ะ เมื่อน้ำเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงความเป็นอยู่ เสริมสร้างคุณภาพชีวิต เป็นเส้นทางคมนาคม เป็นปัจจัยในการผลิตทั้งภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรม ที่หล่อเลี้ยงความอยู่ดีมีสุขของมวลมนุษยชาติ และน้ำเป็นพื้นฐานแห่งการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตลอดจนการพัฒนาที่ยั่งยืน เราจึงพูดได้ว่าน้ำเปรียบเสมือนเป็นทรัพยากรและสมบัติของมวลมนุษย์ทุกคน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง หรือแม้แต่ประเทศใดประเทศหนึ่ง ดังนั้นดิฉันจึงเห็นด้วยกับท่านเลขาธิการสหประชาชาติท่านบันคีมูน ที่เคยกล่าวไว้ว่า น้ำเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่เราทุกคนควรที่จะปกปักและรักษา ดังนั้นการประชุมที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและตลอดจนถึงวันนี้ จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทั้งที่จะสอดคล้องกับปีที่เป็นปีสากลแห่งสหประชาชาติว่าด้วยความร่วมมือด้านน้ำซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะหารือประเด็นสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับความมั่นคงด้านน้ำและภัยพิบัติที่เกี่ยวกับน้ำท่านผู้มีเกียรติค่ะสำหรับดิฉันแล้วดิฉันมีความเห็นว่า ธรรมชาติย่อมต้องมีความสมดุลในระบบนิเวศความสมดุลในระบบนิเวศนั้นก็คือความสมดุลของน้ำย่อมมีผลต่อความสมดุลในการใช้ชีวิตของมวลมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แต่ขณะเดียวกันเมื่อคิดถึงประเด็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับน้ำก็ยังมีความไม่สมดุลเกิดขึ้นในมิติที่หลากหลายเช่นกัน จึงเป็นเหตุผลหลักที่ทุกท่านมาร่วมกันประชุมในที่นี้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์และร่วมกันคิดในการที่จะแก้ปัญหาในการป้องกันปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีข้อเท็จจริงที่ว่าปริมาณน้ำบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นน้ำเค็ม ดังนั้นน้ำจืดจึงมีปริมาณสัดส่วนที่ต่ำกว่ามาก ซึ่งนับวันมนุษย์ก็ได้ใช้น้ำจืดอย่างสิ้นเปลือง ซ้ำยังทำลายแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นด้วยการตัดไม้ทำลายป่า หรือทำให้สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ มีมลภาวะจนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และปรากฏการณ์เรือนกระจก จึงส่งผลให้น้ำจืดที่เป็นน้ำสะอาดนั้นหดหายไป เป็นบ่อกเกิดของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งขณะนี้น้ำทะเลก็เอ่อท่วมจากการที่น้ำแข็งขั้วโลกละลาย เกาะหลายเกาะหรือแม้แต่ประเทศทั้งประเทศก็เสี่ยงต่อการจมหายไปในท้องสมุทรพร้อมๆกับพายุนานาประเภท ไม่ว่าจะเป็นเฮอริเคน ทอร์นาโด ไซโคลน หรือพายุฝนธรรมดาก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้น จนเกิดภัยพิบัติในบริเวณกว้างอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ซึ่งวันนี้ก็หลายคนก็ไม่ได้ทราบว่า ปริมาณน้ำฝนจะมาเท่าไหร่ ดังนั้นเป็นสิ่งที่เราจึงเห็นว่าหัวข้อนี้ควรจะเป็นหัวอีกหนึ่งในหัวข้อที่เราควรจะร่วมมือกันในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อเราจะได้เข้าใจเหตุการณ์และธรรมชาติของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป วิชาการด้านน้ำและระบบนิเวศ ก็เชื่อว่าวิวัฒนาการของมนุษยชาติที่กำลังจะมาถึงจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงด้านน้ำ บางคนถึงกับทำนายว่าจะมีการแย่งชิงน้ำซึ่งจะเป็นสาเหตุหนึ่งของสงครามในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ จะมีผลต่อชีวิตประชาชนในภูมิภาคเช่นกัน ตามสถิติที่ปรากฏ ทวีปเอเชียมีประชากรคิดเป็น60%ของประชากรโลก แต่การเข้าถึงน้ำของผู้คนมีเพียง30%ของปริมาณน้ำทั้งหมดในโลก และทุกหนึ่งใน 5 คนของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกขาดการเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยค่ะ ในขณะเดียวกัน เอเชียก็ยังคงเป็นภูมิภาคที่มีแนวโน้มที่จะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นมากที่สุดในโลก หลายคนเชื่อว่าศตวรรษนี้จะเป็นยุคทองของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในมิติของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ความฝันนั้นจะเป็นจริงไม่ได้ หากพวกเราไม่ได้ร่วมกันแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำอย่างจริงจังค่ะ ท่านผู้มีเกียรติค่ะ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ได้เล่าถึงประสบการณ์ของประเทศไทย ตั้งแต่วันแรกที่ดิฉันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดิฉัน รัฐบาล และพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ต้องรวมพลังกันเพื่อเผชิญและฟันฝ่ากับมหาอุทกภัยที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทย มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก มีผู้คนหลายพันที่ต้องไร้ที่อยู่อาศัย รายได้จากผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี พ.ศ. 2554 สูญเสียไป ส่งผลให้การเจริญเติบโตในปีดังกล่าวก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง แต่อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรค และฟันฝ่ามหาอุทกภัยครั้งนี้ไปได้ ด้วยความเป็นเอกภาพของประชาชนชาวไทย ที่ร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงในสังคมไทย จึงทำให้เราได้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านั้นไปได้ และรัฐบาลก็ได้อาศัยการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยรัฐบาลก็ได้ลงทุนเป็นจำนวน 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ซึ่งก็ได้มีหลักการและเนื้อหาที่เราได้แสดงไว้ในนิทรรศการในห้องข้างๆดังกล่าวนะคะ โดยการดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงอุทิศพระวรกายมาโดยตลอดพระชนชีพ เพื่อจัดการกับปัญหาด้านน้ำของประชาชนชาวไทย การดำเนินการดังกล่าว จึงทำให้ได้รับความเชื่อมั่นทั้งจากชุมชนและภาคธุรกิจระดับโลกคืนกลับมา และปัจจุบันเศรษฐกิจของเราก็ได้กลับเติบโตขึ้นมาถึงร้อยละ 6.4 ในปีที่ผ่านมาค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ ในการดำเนินการบริหารจัดการน้ำนั้น เราควรจะให้ความสำคัญและการดำเนินการที่ครอบคลุมและสอดคล้องกันทั้งระบบ เนื่องจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้น ไม่รู้จักคำว่าพรมแดน ไม่รู้จักความแตกต่างของผู้คน น้ำไหลจากที่สูงไปที่ต่ำตามภูมิประเทศ พวกเราทุกคนจึงควรที่จะมาร่วมมือกันในการส่งเสริมความมั่นคงทางด้านน้ำ โดยเน้นการแก้ปัญหาที่ต้นทาง และลดกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอากาศ เพราะดิฉันได้ประสบด้วยตนเองแล้วว่าต้นทุนของการร่วมมือกันในการวางแผนและลงทุนในการป้องกัน นั้นจะต่ำกว่าค่าเสียหายที่เกิดขึ้น จากการที่เราต้องมาร่วมกันแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูในทุกๆปีซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากเกิดเหตุภัยพิบัติและอุทกภัย นอกจากนี้ความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำที่ดีและสร้างสรรค์ จะสามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อภาคเกษตรและอุตสาหกรรม ซึ่งสุดท้ายก็จะนำไปสู่ความมั่นคงของประชาชนและประเทศรวมถึงภูมิภาคอีกด้วย ทั้งนี้ไม่มีประเทศใดในภูมิภาคนี้สามารถจัดการกับสิ่งท้าทายเหล่านี้ได้เพียงลำพัง ทางเลือกทางเดียวของเราก็คือ ต้องสร้างพลังขับเคลื่อนให้เกิดความร่วมมือที่ใกล้ชิดขึ้นในระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยประเทศไทยก็พร้อมที่จะมีบทบาทร่วมอย่างเต็มที่ค่ะ เราต้องร่วมกันปลูกป่าและรักษาแหล่งน้ำที่เป็นต้นน้ำ เราต้องร่วมกันลดมลพิษและภาวะโลกร้อน เราต้องยืนยันในเจตนารมณ์ที่จะให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาด เราต้องร่วมกันวางระบบบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและในระดับประเทศ ภูมิภาคและระดับโลก เราต้องช่วยกันสร้างระบบพยากรณ์อากาศและการเตือนภัยที่แม่นยำมีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และดิฉันดีใจที่ทราบว่าในช่วงการหารือใน 2-3 วันที่ผ่านมานี้ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อคิด ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ทางความมั่นคงด้านเศรษฐกิจ อาหารและน้ำ ความมั่นคงในการใช้น้ำในเขตเมือง ความเกี่ยวเนื่องกับประเด็นสิ่งแวดล้อม การสร้างความมั่นคงด้านน้ำสำหรับการใช้ในครัวเรือน การวางระบบป้องกันความเสี่ยง และการจัดการความท้าทายจากภัยพิบัติ ซึ่งดิฉันพร้อมที่จะสนับสนุนความคิดดีๆเหล่านี้ให้เป็นจริงค่ะ และท้ายที่สุดนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศในเอเชียแปซิฟิก จะร่วมมือกับภูมิภาคอื่นๆในเวทีสหประชาชาติ และในเวทีอื่นๆเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งเสริมแนวทางอย่างมีองค์รวมในการจัดทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่เกี่ยวกับน้ำ ในขณะที่เราพยายามจัดการกับประเด็นเหล่านี้ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมาย ในการพัฒนาแห่งสหัสวรรษเราต้องแน่ใจว่า ประเด็นเหล่านี้จะถูกบรรจุไว้ในวาระการพัฒนาภายหลังปีคศ 2015 และดิฉันหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะนำไปสู่ความร่วมมือระหว่างพวกเราทุกคนอย่างต่อเนื่อง และในการเสริมสร้างเอเชียแปซิฟิก ให้มีภูมิคุ้มกันต่อน้ำและต่อภัยพิบัติที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you very much, Your Excellency.